เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม ตั้งอยู่เลขที่ 231 ถนนพระพุทธบาท ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่ทั้งหมด 17 ไร่ 2 งาน 41 ตารางวา แบ่งเป็นพื้นที่ภายใน 7 ไร่ 2 งาน พื้นที่ภายนอก 10 ไร่ 41 ตารางวา มีอำนาจการควบคุมผู้ต้องขังชายหญิงกำหนดโทษไม่เกิน 15 ปี และอยู่ในเขตความรับผิดชอบของศาลจังหวัดเพชรบูรณ์และศาลจังหวัดวิเชียรบุรี นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานในความรับผิดชอบอีกแห่งหนึ่งคือ เรือนจำชั่วคราวแคน้อย มีเนื้อที่ 237 ไร่ 3 งาน 10 ตารางวา บริหารงานโดยนางละอองอยู่ยั่งยืนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ มีอัตรากำลังข้าราชการ 89 คน ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ ลูกจ้างชั่วคราว พนักงานจ้างเหมา 9 คน ด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ทรงมีความห่วงใยต่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า แม้บุคคลนั้นจะเป็นเพียงผู้ต้องขังภายในเรือนจำทัณฑสถานก็ตาม จึงมีพระราชดำริจัดตั้งโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือทั้งแก่ผู้ต้องขังและประชาชนทั่วไป ให้สามารถเข้าถึงบริการทางสาธารณสุข เพื่อสร้างความรอบรู้ในด้านการดูแลสุขภาพผู้ต้องขัง เพื่อให้ผู้ต้องขังป่วยได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมเสมอภาคตามหลักมนุษยธรรม และเมื่อพ้นโทษจะได้มีสุขภาพสมบูรณ์ทั้งกายและใจ โดยมีพระบรมราชโองการพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งคณะกรรมการโครงการ โดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เป็นองค์ประธานกรรมการ เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้น้อมนำโครงการพระราชดำริ ราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ มาดำเนินงานภายในเรือนจำซึ่งเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเรือนจำขนาดกลางที่เข้าร่วมประกวดเรือนจำดีเด่นตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยคณะกรรมการคัดเลือกเรือนจำดีเด่นได้ลงพื้นที่ตรวจประเมินให้คะแนนเรือนจำและทัณฑสถานที่ผ่านเข้ารอบการประเมินตนเองจำนวน 20 แห่ง โดยเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับการคัดเลือกให้เป็น1ใน 6 เรือนจำทัณฑสถานขนาดกลางวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกสุบินชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมคณะทำงาน เป็นผู้แทนพระองค์คัดเลือกเรือนจำดีเด่น เข้าตรวจมูลสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข ณ เรือนจำชั่วคราวแคน้อย สังกัดเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ในการนี้นางละอองอยู่ยั่งยืนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ และเจ้าหน้าที่เรือนจำชั่วคราวแคน้อยดำเนินการต้อนรับและอำนวยความสะดวกในการเข้าประเมิน ลงชมพื้นที่เรือนจำชั่วคราวแคน้อย เช่น มุมหนังสือ การฝึกอาชีพทำดอกไม้จันทน์ มุมดนตรี มุมสุขภาพเป็นต้น หลังจากนั้นได้ร่วมรับประทานอาหาร โดยมีการแนะนำเมนูเด็ด ผัดไทยห่อไข่ให้กับคณะที่มาได้รับประทาน เวลา 13 นาฬิกาเข้าตรวจประเมินการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขของผู้ต้องขัง การขับเคลื่อน ส่งเสริม ป้องกัน รักษา และฟื้นฟูสุขภาพผู้ต้องขังภายในเรือนจำทั้ง 6 ด้าน ได้ลงพื้นที่ตรวจสถานที่จริง พลอากาศเอกสุบินชิวปรีชา พร้อมคณะทำงาน ร่วมประชุมโดยมีนางละอองอยู่ยั่งยืนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์และโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ปัจจุบันเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์มีอาคารสถานพยาบาล 2 ชั้น มีห้องนอนผู้ต้องขังป่วยจำนวน 3 ห้อง สามารถจุผู้ต้องขังป่วยได้ 50 คน สำหรับเรือนจำชั่วคราวแคน้อย มีอาคารสถานพยาบาล 1 ห้อง การดำเนินงานตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้แบ่งการบริหารจัดการออกเป็น 6 ด้านดังนี้ 1. ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขัง มีการจัดห้องหรือสถานที่เพื่อแยกเฝ้าระวังโรคติดต่อ และโรคระบาดในเรือนจำแรกเข้า มีการจัดพื้นที่เพื่อให้ผู้ต้องขังได้ออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมสันทนาการต่างๆ เพื่อส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตผู้ต้องขัง การดูแลรักษาส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังตามแนวทางการพัฒนาระบบบริการสุขภาพสำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำ รวมถึงการบริการการแพทย์ฉุกเฉิน ระบบการแพทย์ทางไกลเทเลเมดิซีน มีการตรวจสอบสิทธิ์ การขึ้นทะเบียน การย้ายสิทธิ์ และการติดตามผลการขึ้นทะเบียน เพื่อให้ผู้ต้องขังเข้าถึงสิทธิหลักประกันสุขภาพ 2. ด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อม การจัดการอนามัยและสิ่งแวดล้อม เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์มีการจัดหาดำเนินงานประเมิน และรักษามาตรฐานขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขังในด้านต่างๆ 5 ด้านได้แก่ 1. ด้านที่นอน 2. ด้านสุขกรรม 3. ด้านโรงเลี้ยงอาหาร 4. ด้านสถานพยาบาล 5. ด้านการกำจัดขยะมูลฝอยและกำจัดสิ่งปฏิกูล โดยผ่านการตรวจประเมินจากคณะกรรมการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์และโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ผลการตรวจมาตรฐานสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขัง 5 ด้าน ผ่านครบในทุกด้าน การเฝ้าระวังด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในเรือนจำ มีการเฝ้าระวังด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในเรือนจำปีละ 2 ครั้ง โดยหน่วยงานภายนอก เช่น การตรวจแบบประเมิน 5 ด้าน การตรวจคุณภาพน้ำทางห้องปฏิบัติการ มีการแก้ไขปัญหาตามที่หน่วยงานภายนอกได้ให้ข้อแนะนำ และมีแผนการดำเนินงานด้านการเฝ้าระวังอนามัยสิ่งแวดล้อมในเรือนจำประจำปี 3. ด้านการพัฒนาศักยภาพบุคลากร การพัฒนาอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ อสรจ.จัดกิจกรรมโครงการในการพัฒนาหรือจัดอบรมให้ความรู้ รวมทั้งสร้างขวัญกำลังใจให้อสรจ.มีการอบรมอสรจ.อย่างน้อย 2 ครั้งต่อปี อสรจ.มีการดำเนินงานสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของผู้คุมและเจ้าหน้าที่พยาบาลด้านการแพทย์และสาธารณสุข การพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในเรือนจำเช่น ผู้คุม เจ้าหน้าที่พยาบาล ให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงาน 4. ด้านมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข เรือนจำมีการจัดมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขในทุกแดนและแบบเคลื่อนที่ มีตารางหรือปฏิทินการให้บริการมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขเคลื่อนที่ มีอุปกรณ์ โต๊ะ เก้าอี้ ชั้นวางหนังสือพร้อมให้บริการ มีผู้รับผิดชอบ ผู้ดูแลมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข มีรายชื่อผู้ใช้บริการมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข มีภาพถ่ายกิจกรรม มีหนังสือที่หลากหลายและเหมาะสมกับผู้ต้องขัง มีบริการอื่นๆ เช่น การเปิดสื่อวิดีทัศน์ให้ความรู้ด้านสุขภาพ และมีกิจกรรมส่งเสริมการใช้บริการมุมสุขภาพเคลื่อนที่ 5. ด้านการแพทย์และสาธารณสุข การจัดบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข สัดส่วนบุคลากรทางการแพทย์ 1 คนต่อผู้ต้องขัง 1,250 คน เป็นไปตามจำนวนบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ปฏิบัติงานในเรือนจำของผู้ต้องขัง เปรียบเทียบกับกรอบอัตรากำลังของกรมราชทัณฑ์ที่มีอยู่ การให้บริการของแพทย์เพื่อตรวจรักษาผู้ต้องขัง เป็นไปตามเกณฑ์การจัดบริการตรวจรักษาตามแนวทางการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุข เครื่องมืออุปกรณ์และระบบทางการแพทย์ การจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เพียงพอตามเกณฑ์การประเมินมาตรฐานสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขัง มีระบบกลไกการให้คำปรึกษาทางไกลผ่านระบบการปรึกษาทางไกลกับทีมแพทย์ telemedicine มีระบบการส่งต่อผู้ป่วยผู้ต้องขังไปรักษากับโรงพยาบาลแม่ข่าย การตรวจคัดกรองและดูแลรักษาสุขภาพกายสุขภาพจิต การจัดบริการสุขภาพช่องปาก คัดกรองสุขภาพช่องปากทุกเดือน การจัดบริการสุขภาพสำหรับกลุ่มวัยในเรือนจำ เช่น แม่และเด็ก ผู้สูงอายุ ผู้พิการ มีกิจกรรมและมีพื้นที่ชั่วคราวสำหรับการจัดบริการสุขภาพที่มีสัดส่วนชัดเจน โดยจัดบริการร่วมกับบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขอื่นๆ การจัดบริการสุขภาพจิตและจิตเวช มีการทำแผนและตารางการให้บริการสุขภาพจิต จัดตั้งคลินิกคลายเครียด จัดทำคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ ทีมสุขภาพจิต การประเมินคัดกรองปัญหาสุขภาพจิตและจิตเวช การป้องกันและควบคุมโรคที่สำคัญ วัณโรค มีการมอบหมายและแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบดำเนินกิจกรรมการคัดกรองวัณโรคในผู้ต้องขังด้วยการถ่ายรังสีทรวงอกโดยรถเอ็กซเรย์ปอดเคลื่อนที่พระราชทาน HIV เอดส์ ซิฟิลิส และไวรัสตับอักเสบซี ดำเนินกิจกรรมการคัดกรองในผู้ต้องขังแรกรับ รับใหม่ในเรือนจำ มีการประชุมคณะทำงาน หรือประสานแผนการดำเนินงานกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง มีการคัดกรองหาผู้ต้องขังติดเชื้อ ตั้งแต่ผู้ต้องขังแรกรับ รับใหม่ ตามแบบคัดกรอง กรณีพบข้อบ่งชี้ หรือมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ผู้ต้องขังจะได้รับคำปรึกษาแนะนำเพื่อให้ความยินยอมในการตรวจ เพื่อหาร่องรอยการติดเชื้อ และได้รับการรักษา มีการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคแก่ผู้ต้องขังเช่น ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่และไวรัสโคโรนา 2019 และมีแผนการดำเนินงานฉีดวัคซีนอื่นตามความจำเป็นของพื้นที่ที่มีการระบาด เช่น คอตีบ หัดเยอรมัน การควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 เรือนจำได้ยึดมั่นปฏิบัติตามมาตรการและแนวทางการดำเนินงาน ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 6. ด้านนวัตกรรมราชทัณฑ์ปันสุข มีการสร้างนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตผู้ต้องขัง จึงได้คิดค้นนำไม้ไผ่มาดัดแปลงเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายเช่น ไม้ยืนเพื่อสุขภาพ เชือกดึงบริหารกล้ามเนื้อ ดัมเบลไม้ดินเหนียว ไม้บีบบริหารมือ ไม้ยางยืดบริหารกล้ามเนื้อ อุปกรณ์เชือกกายภาพ ในวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 คณะทำงานคัดเลือกเรือนจำดีเด่นเข้ารับรางวัลตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขประจำปีพุทธศักราช 2565 จากความร่วมมือร่วมใจในการดำเนินงานตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ของผู้เกี่ยวข้องทุกคนทำให้เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับรางวัลที่ 3 ระดับดี เรือนจำขนาดกลาง ในการประกวดเรือนจำดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2565 สร้างความภาคภูมิใจทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขัง ถือเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ที่จะมุ่งมั่นตั้งใจในการดำเนินงานตามโครงการในพระราชดำริทุกโครงการให้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อให้ผู้ต้องขังเข้าถึงการบริการสาธารณสุขอย่างทั่วถึง และมีสุขภาพกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง เมื่อพ้นโทษไปแล้วไม่กลับมากระทำผิดซ้ำ เป็นคนดีของสังคมต่อไป